พอเห็นหมานี่ก็ทำให้นึกถึงบักหมาน บักหมานเนี่ยกับเมียชาวอีสานแกช่วยกันทำมาหากินอย่างขันแข็งเดิมเมียเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่สวนอาหารแห่งหนึ่ง บักหมานนี่เป็นพ่อครัวมือสองคอยช่วยพ่อครัวมือหนึ่งเขาหยิบโน่นฉวยนี่จนกระทั่งรู้วิธีทำอาหารรสอร่อย ต่อมาบักหมานก็รักชอบกับเด็กเสิร์ฟอย่างไม่น่าเชื่อเพราะเด็กเสิร์ฟรูปร่างหน้าตาสวยเหลือเกินมีแขกนักเที่ยวตามจีบร่วมสิบคน ส่วนในบักหมานนี่ดีอย่างเดียวรูปร่างสูงใหญ่กำยำแต่หน้าตาดูไม่จืดยังกับคิงคอง อ่า แต่ว่าเด็กเสิร์ฟสาวสวย เกิดชอบใจคนหน้าตาแบบนี้ต่อมาทั้งสองก็ลาออกจากสวนอาหารไปขายไก่ย่างส้มตำรถเข็นแทน ไก่ย่างส้มตำทั้งสองผัวเมียนี้ขายดีมากจนไม่แน่ใจว่าดีเพราะฝีมือปรุงรสของบักหมาน หรือว่าดีเพราะคนกินหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ติดใจในความสวยของแม่ค้าก็ไม่รู้ บักหมานนี่ไม่กินในสิ่งที่เขาทำขาย อาหารส่วนตัวของเขาก็คือเนื้อสดซื้อจากตลาดแล้วก็ผูกเชือกฟางห้อยไว้ตรงชายคาบ้าน แมลงวันได้กลิ่นคาวเนื้อก็จะแห่มาตอมหึงเนี่ย ธรรมชาติของมันเมื่อตอมแล้วไม่มีใครขับไล่มันก็จะฉวยโอกาสวางไข่ ไข่ก็ซึมลงไปอยู่ในเนื้อดิบนั้นแล้วก็จะฟักเป็นตัวหนอนอ่าหนอนก็จะดูดกิน ความโอชะของเนื้อดิบ ซึ่งตอนนั้นเริ่มเน่านิดๆแล้วอ่า ระยะเช่นว่านี่แหละหนอนจะอ้วนพีไต่ยั้วเยี้ยอยู่ในเนื้อก้อนนั้นและหนอนก็คืออาหารจานโปรดของบักหมาน อ่าเขาบอกว่ามันเป็นหนอนสะอาดปลอดเชื้อโรคว่างั้นอันนี้ตามความเชื่อของนายบักหมานนี่นะ แต่แล้วก็เอาหนอนมาทอดในกระทะตั้งไฟพอร้อนใช้ตะหลิวผัดพอคลุกคลิกแล้วก็โรยเกลือป่นนิดหน่อยก่อนจะตักใส่จาน สรรพคุณของหนอนจานนี้บักหมานยืนยันว่ามันคือหนอนรสเนื้อเราดีๆนี่เอง ทั้งนุ่มทั้งมันแล้วก็หอมรสเนื้อเขาสามารถกินมันได้ทุกมื้อถ้ามีให้กินนะ และสำหรับเนื้อก้อนนั้นก็ยังมีประโยชน์เอามาทอดกระเทียมพริกไทยหรือว่าคลุกเกลือแล้วค่อยทอดแบบเนื้อแดดเดียวก็ยังไหว บักหมานก็ยืนยันว่าอร่อยที่สุดเช่นเดียวกัน มีหมาข้างบ้านอยู่ตัวหนึ่งอดีตเคยเป็นหมาพันทางข้างถนนมันเป็นหมาหัวประจบ ประกอบกับเจ้าของบ้านก็มีจิตเมตตาชอบเอาจานอาหารมาวางให้มันกินกันตายมันก็เลยถือโอกาสฝากเนื้อฝากตัวขออยู่ด้วย ซึ่งก็สมหวังได้อยู่ที่บ้านหลังนั้นเรื่อยมา เจ้าหมาพันทางตัวนี้สนใจก้อนเนื้อที่บักหมานชอบห้อยทิ้งไว้ตรงชายคาบ้านมากเพราะว่ากลิ่นเนื้อดิบมันยั่วน้ำลายมันซะเหลือเกิน มันเป็นหมาขายาวเก้งก้างแต่ว่ามีประโยชน์ตอนเพ่นผลอ่ากระโจนขึ้นที่สูงสูง บักหมานออกไปขายไก่ย่างส้มตำนอกบ้านเมื่อไหร่เจ้าหมาก็พยายามกระโจนเพ่นหมายจะ งับไปก้อนเนื้อก้อนนี้ให้จงได้ แต่จนแล้วจนรอดมันก็ทำไม่สำเร็จเพราะว่าก้อนเนื้อถูกแขวนไว้สูงพอสมควรอ่า บ้านเช่าของบักหมานและบ้านในละแวกใกล้เคียงส่วนใหญ่เป็นบ้านทรงเดียวกันคือปลูกชิดถนนซอย แล้วก็ถือฝาบ้านแทนรั้ว ชายคาของบ้านทุกหลังสร้างผิดแบบเพราะว่ายื่นชายคากินเนื้อที่ถนนซอย แต่เผอิญทุกอย่างทุกหลังทำอย่างเดียวกันหมดก็เลยไม่มีใครไปร้องเรียนหน่วยราชการ ชาวบ้านแถวนั้นเห็นเจ้าหมาพันทางนี่กระโจนงับก้อนเนื้อบักหมานทุกบ่อยทุกบ่อย อ่าโดยมากก็สนุกที่จะยืนดูเฉยๆแล้วก็แอบลุ้นในใจว่าเมื่อไหร่มันจะกระโจนงับสำเร็จเสียที เวลาผ่านไปหลายเดือนเนื้อดิบเปลี่ยนจากก้อนเก่าเป็นก้อนใหม่หลายสิบหนแล้ว หมาพันทางก็เริ่มกระโจนได้สูงกว่าเดิมขึ้นเรื่อยๆเพราะมันเองซ้อมโจรเป็นร้อยๆครั้งแล้วเหมือนกัน สองขาหลังที่ใช้ถีบตัวเริ่มมีพลังขึ้นเป็นลำดับแล้วก็มีทีท่าจะได้งับเนื้อลงมาแทะกินสำเร็จในไม่ช้านี้ วันหนึ่งจะเป็นคราวโชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่รู้ให้บังเอิญว่าบักหมานแวะมาเอาสิ่งของอะไรสักอย่างตอนเที่ยง ปรากฏว่าเขามาทันตอนเจ้าหมากระโจนงับก้อนเนื้อสำเร็จพอดี ตกลงหมาโชคดีเมื่อได้ก้อนเนื้อดิบไปนอนแทะกินแต่เวลาเดียวกันมันก็โชคร้าย เพราะว่าบักหมานเนี่ยผูกพยาบาทมันเอาไว้ในใจความเป็นคนหน้าตาน่ากลัวของบักหมานดูมันจะน้อยกว่าความมีจิตใจน่ากลัวของเขานะ แผนโหดก็เริ่มขึ้นโดยขยับที่ผูกเนื้อดิบให้เข้ามาอยู่ใกล้ๆหน้าต่างใต้กรอบหน้าต่างมีมีดคมกริบวางรอท่าไว้ เจ้าหมาตัวนั้นมันแหลมเข้ามายุ่งกับเนื้อเมื่อไหร่นี่ถ้าหากว่าเจอคาตานี่เขาจะฟันด้วยมีดทันที ปรากฏว่าไม่ต้องดักรอนานอะไรเลยแค่วันแรกเจ้าหมาตัวนั้นก็ย่องเข้ามาอีกแล้วเพราะมันเคยลิ้มรสอร่อยไปก่อนหน้านี้หนึ่งก้อนครั้นเห็นก้อนเนื้อห้อยโตงเตงอยู่มันก็อยากกิน แล้วก็จะต้องหาทางกินให้จงได้ตามประสาหมาข้างถนนที่คนเมตตาเอามาเลี้ยง ขณะที่มันกระโจนงับก้อนเนื้ออย่างขมักเขม้นบักหมานก็รอทีอยู่หลังบานหน้าต่างแล้วพอสบโอกาสเหมาะก็โผล่พรวดไปนอกหน้าต่าง เจ้าหมากำลังกระโจนตัวลอยอยู่กลางอากาศเขาจ้วงฟันที่ขาคู่หน้าของมันสุดแรงเกิดมันไม่มีทางหลบได้เพราะตัวลอยพ้นพื้นดินไอตอนที่ตัวหล่นลงไปโดยไม่มีขาคู่หน้าเนี่ยหมาเจ้ากรรมก็เสียหลักกลิ้งไปหลายตลบแล้วก็แหกปากร้องดังไปทั่วซอย เจ้าของหมาผู้อารีก็วิ่งออกจากบ้านจะช่วยเหลือแต่ว่าความเจ็บแผลนั้นทำให้มันดิ้นรนขบกัดอุตลุด เจ้าของต้องเรียกให้คนในบ้านมาช่วยกันมัดมัดปากมันไว้ก่อนที่จะพาเข้าบ้านไปปฐมพยาบาลเบื้องต้นคือใส่ยาแดงแล้วก็เอาผ้าสะอาดพันแผลป้องกันไม่ให้เลือดไหลโกรก จากนั้นก็พามันไปคลินิกรักษาสัตว์แถวแถวสี่แยกแครายจังหวัดนนทบุรี ก็ฝากให้สัตวแพทย์ช่วยดูแลหมาเจ้ากรรม กว่ามันจะหายเป็นปกติก็เสียเวลาแล้วก็สิ้นเปลืองเงินทองไปโขอยู่ ตอนพามันกลับบ้านใครก็ตามที่พบเห็นจะสมเพชมันไปตามๆกันเนื่องจากขาคู่หน้าหายไปจนถึงข้อพับเหลือขาช่วงบนประมาณคืบเดียวเท่านั้นเอง ขณะที่ขาคู่หลังนี่ยังยาวเก้งก้างตามประสาหมาขายาว มันก็เลยเดือดร้อนกับความพิการของมันเป็นที่สุดเจ้าของต้องฝึกมันร่วมครึ่งปี กว่ามันจะคุ้นชินกับการเดินกระโผลกกระเพลกสลับกับการเดินด้วยขาหลังอย่างเดียว อย่างไรก็ตามคราวเคราะห์ของหมาเจ้ากรรม ฝ่ายเจ้าของก็ไม่ได้โวยวายอะไรเพราะว่าหมาตัวเองเป็นฝ่ายไปขโมยเนื้อเพื่อนบ้าน หรือต่อให้อยากโวยก็เกรงความดุของบักหมาน เพราะนอกจากโชว์ความโหดด้วยการฟันหมาจนขาด้วนแล้วเขายังเคยมีเรื่องชกต่อยกับวัยรุ่นต่างถิ่นซึ่งมาทำตีสนิทกับเมียคนสวยปรากฏว่าวัยรุ่นต่างถิ่นโดนชกต่อยฟันหักปากแตกไปตามๆกันแต่บักหมานไม่บาดเจ็บเลยเพราะเขาตัวใหญ่ยังกับคิงคอง หลังจากเหตุการณ์คราวเล่นงานหมาผ่านไปบักหมานก็ตากเนื้อให้หนอนขึ้นเพื่อกินหนอนได้อย่างสบายใจไม่มีหมาที่ไหนบังอาจมาขโมยกินอีก อาชีพขายไก่ย่างส้มตำเข็นก็เจริญรุ่งเรืองเพราะรสอร่อยบวกกับแม่ค้าสวยอย่างกะเทพีสงกรานต์ ทำเอาไก่ย่างส้มตำเจ้าอื่นนี่หงอยเหงาว่าขายสู้รถเข็นของบักหมานไม่ได้ อยู่มาวันหนึ่งมีคนรวยขี่รถเก๋งมาซื้อไก่ย่างส้มตำวันนั้นบักหมานไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ คนรวยรายนี้เป็นหนุ่มหล่อวัยกลางคนอายุไม่เกินสามสิบห้า เกิดพึงใจในความสวยของแม่ค้าสาว ฝ่ายแม่ค้าที่เป็นเมียบักหมานก็สนใจเขาเหมือนกัน คนในซอยนี่เล่าสู่กันฟังว่าหนุ่มคนรวยในยืนซื้ออยู่ตั้งนานซื้อโน่นซื้อนี่ไม่หยุด เพื่อซื้อเวลาในการพูดคุยตีสนิทกับแม่ค้าคนสวยแม่ค้าก็เอียงอายหูตาชะมดชะม้อย มองปราดเดียวก็รู้ว่าหว่านเสน่ห์ให้ฝ่ายชาย กว่าจะซื้อซื้อขายขายกันแล้วเสร็จปรากฏว่าถุงไก่ย่างส้มตำหมูย่างน้ำตกไหนยังจะเนื้อย่างตับปิ้งลาบหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียว เจ้าหนุ่มคนรวยหอบหิ้วถุงเหล่านั้นขึ้นรถขับไปแล้วของบนรถเข็นก็เกือบหมดเลย แม่ค้าก็สามารถเข็นรถกลับเข้าบ้านได้แต่หัววัน นับจากวันนั้นหนุ่มรถเก๋งก็แวะมาซื้อไก่ย่างส้มตำสม่ำเสมอ น่าแปลกตรงที่เขารู้ว่าควรจะมาวันไหนมาเวลาใดบักหมานถึงจะไม่อยู่แถวนั้น คาดว่าอาจจะโทรติดต่อไถ่ถามกันล่วงหน้าอ่าตอนนั้น แม่ค้าคนสวยก็ยิ่งทวีความสวยอ่า กล่าวคือมีการประทินโฉมด้วยเครื่องสำอาง เขียนคิ้วที่ดกอยู่แล้วให้ดำและโก่งมากขึ้นบักหมานเข้าใจเอาเองว่าเมียทำตัวให้สวยงามเพื่อเรียกลูกค้า หารู้ไม่ว่าเรียกลูกค้านะใช่แต่เป็นเฉพาะลูกค้ารูปหล่อขี่รถเก๋งเพียงคนเดียว ต่อมาเมียคนสวยขอไปจ่ายตลาดเองบ้างอ้างว่าอยากจะไปเปิดหูเปิดตาซื้อของใช้กระจุกกระจิกสักหน่อย บักหมานไม่ได้เลี้ยงเมียฝ่ายเดียวต่างคนต่างก็ช่วยกันทำมาค้าขายเมื่อเมียอยากจะจับจ่ายของใช้ส่วนตัวก็เป็นสิทธิ์ที่ทำได้ ปรากฏว่ามีชาวบ้านในซอยบางคนพบเจอเมียคนสวยของบักหมานขึ้นรถเก๋งหายเข้าไปในโรงแรม จำได้ว่าเป็นรถคันที่หนุ่มหล่อขับมาซื้อส้มตำไก่ย่างเสมอแปลว่าเมียสวมเขาให้บักหมานแล้วเพราะเข้าโรงแรมกับชายอื่นจะเข้าไปนั่งพูดคุยกันเฉยๆได้ไงอะ จากวันที่มีคนเห็นว่าเข้าโรงแรมกับไอ้หนุ่มรูปหล่อผ่านไปเพียงสองเดือนเมียคนสวยของบักหมานก็หายตัวไปจากบ้านเช่า แล้วก็เป็นการไปแต่ตัวจริงๆไม่เอาเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ไปด้วยแม้แต่ชิ้นเดียว คนในซอยก็คาดกันว่าไอ้หนุ่มรูปหล่อเนี่ยคงจะรวยมาก และกำชับว่าไม่ต้องเอาอะไรติดมือออกมาให้มาแต่ตัวก็พอแล้วอยากจะได้อะไรเดี๋ยวจะซื้อให้ใหม่หมด บ้านเช่าที่เคยเป็นสวรรค์ เมื่อไม่มีเมียคนสวยเป็นความชื่นอกชื่นใจมันก็กลายเป็นบ้านเงียบเหงาวังเวงสิ้นดีแล้วก็เป็นนรกของบักหมานอย่างแท้จริงเขาก็หยุดขายส้มตำหลายวันเพื่อตระเวนสืบหาว่าเมียหายไปอยู่กับใครที่ไหน แต่ทำไปทำมาสงสัยว่าเขาจะอารมณ์เปลี่ยวเพราะเมียหายไปค่อนข้างนาน บักหมานก็เลยแวะเที่ยวซ่องย่านสี่แยกแคราย เขาก็จะดิบเถื่อนตามความกลัดกลุ้มเช่นไรก็เหลือวิสัยที่ใครจะรู้ ที่แน่ๆก็คือโสเภณีลงมาฟ้องนักเลงคุมซ่องว่าบักหมานเป็นคนวิตถารแล้วก็จะทิปเป็นเงินให้อีกสองเท่าของค่าตัวครั้นยอมทำตามต้องการก็กลายเป็นไม่ถูกใจก็เลยไม่ยอมจ่ายเงินตามตกลงขอให้นักเลงช่วยเคลียร์หนี้สินให้ด้วย นักเลงคุมซ่องมีอาวุธแล้วก็มีหลายคนเมื่อบักหมานลงมาชั้นล่างนักเลงก็ทวงถาม ตามที่โสเภณีฟ้อง พูดกันรุนแรงไม่กี่คำก็เกิดต่อสู้กันขึ้นนักเลงคุมซ่องคนหนึ่งมีมีดดาบเป็นอาวุธ จ้วงดาบฟันสุดแรงเกิดบักหมานยกแขนรับโดนฟันแขนอ่า ทีเดียวขาดสองท่อนเลยเลือดสาดดีแต่ว่าเขาฝ่าวงล้อมเพ่นออกจากในซ่องในซอยมาถึงถนนใหญ่ได้สำเร็จ ประจวบเหมาะมีรถแท็กซี่ของคนเมืองนนท์สมัยนั้นผ่านมาพอดีรับเขาขึ้นรถวิ่งออกไปก่อนที่นักเลงจะไล่กวดมาทัน บักหมานรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลประจำจังหวัดหลายอาทิตย์ก่อนที่หมอจะอนุญาตให้กลับไปพักฟื้นที่บ้านเช่า สำหรับคดีต่อสู้กับนักเลงคุมซ่องก็กลายเป็นว่านักเที่ยวซ่องเนี่ยมีปากมีเสียงทะเลาะกันเอง ทางตำรวจจับกุมคนฟันแขนได้ส่งตัวขึ้นศาลในข้อหาทำรุนแรงกว่าเหตุ ฝ่ายบักหมานก็ไม่ได้ค่าทำขวัญอะไรเพราะถือว่าต่างฝ่ายต่างวิวาทกัน ครั้นหายฟื้นคืนดีสภาพของบักหมานแขนด้วนถึงข้อศอก ทำมาหากินทางขายไก่ย่างส้มตำไม่ได้เมียคนสวยก็หนีจากเขาไปนานแล้ว อาศัยว่าเขาร่างกายสูงใหญ่แข็งแรงแล้วก็เหลือมือมือขวาอีกข้างหนึ่ง ถ้าประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปก็ยังพอทำได้อยู่เช่นงานแบกหามแล้วก็เสิร์ฟอาหารที่ร้านข้าวต้ม พอมีเงินเช่าห้องซุกหัวนอนแล้วก็กินอยู่ไปวันๆ ชาวบ้านในซอยเดียวกันก็สรุปเรื่องบักหมานว่าสงสัยเขาจะรุนแรงกับเจ้าหมาเคราะห์ร้ายเกินไปนะเวรกรรมทั้งได้ตามสนองเขาแบบนั้น ปัจจุบันทั้งบักหมานและหมาเจ้ากรรมก็ยังอยู่อาศัยอยู่ในซอยเดียวกันนั่นแหละครับ เห็นหมาก็ต้องนึกไปถึงบักหมานหรือเห็นบักหมานก็ต้องหวนคิดไปถึงหมาในเมื่อต่างฝ่ายต่างก็กลายเป็นเดชไอ้ด้วนเหมือนกันครับ เรื่องโหดๆเรื่องนี้ นายเล็กครับนายเล็กเป็นคนเล่า ว่าเขาเป็นเพื่อนกันนายวิชัย รู้จักเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ตอนเริ่มเรียนมัธยมปลาย คือชั้นม สี่ นายชัยเนี่ยเป็นคนสกลนครอยู่อำเภอท่าแร่ ส่วนนายเล็กเนี่ยอยู่เขาวงกาฬสินธุ์ นายชัยเนี่ยย้ายมาอยู่กับญาติซึ่งอยู่ใกล้บ้านนายเล็กแล้วญาติก็ส่งให้เรียนต่อ นายชัยเนี่ยอายุเท่ากันกับนายเล็กก็เลยเข้าเรียนม สี่พร้อมกันบ้านใกล้กันเรียนห้องเดียวกัน นั่งใกล้กันอีกต่างหากก็เลยสนิทกันเป็นอย่างดี มีอะไรก็ช่วยเหลือเผื่อแผ่กันแทบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการอยู่การกินการเรียนการเล่น ช่วงปิดเทอมนายชัยก็ชวนนายเล็กไปเยี่ยมแม่แล้วก็ถือโอกาสไปเที่ยวบ้านเกิดด้วย นายเล็กก็เห็นว่า เป็นหน้าแล้งอยู่ที่บ้านก็ไม่ได้ทำงานอะไรก็ไปเปิดหูเปิดตาที่บ้านอื่นเมืองอื่นบ้างก็คงจะดีก็เลยไปขอแม่ ตอนแรกแม่ก็ไม่อยากให้ไปเพราะว่าห่วงหลายเรื่องแต่สุดท้ายก็ยอมให้ไป ที่หมู่บ้านนี่นายชัยพานายเล็กตระเวนตั้งแต่หัวบ้านยันท้ายบ้าน ทำให้รู้จักไปทั่ว ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูง เพื่อนเจ้าชัยที่บ้านส่วนมากจะไม่ได้เรียนต่อกันจบป หก ก็ออกมาทำไร่ไถนาตามประสาชาวบ้านธรรมดาทั่วไป ว่างเว้นจากการทำนาบางคนก็ไปหางานทำที่กรุงเทพ ส่วนไอ้ที่อยู่ในหมู่บ้านก็เตะฝุ่นบ้างก็จับกลุ่มกินเหล้า บ้างก็สุมหัวตีไก่อยู่ท้ายหมู่บ้านตามประสาคนบ้านนอกทั่วไปซึ่งมีให้เห็นอยู่แทบทุกที่ บ่ายวันหนึ่งในขณะที่นั่งคุยกันที่แคร่ไม้ไผ่ใกล้ๆบ้านเจ้าชัยก็พูดบอกว่า เดี๋ยวกูจะพางไปกินเนื้อสวรรค์ เคยกินไหมเนื้อสวรรค์น่ะนายเล็กก็ส่ายหัวเพราะไม่เคยรู้จัก แล้วเก้งใต้ถุนแล้วรู้จักหรือเปล่า นายเล็กก็ส่ายหัวอีก เออโง่จริงๆไม่รู้จักหมาเหรอ หมาหรือว่าสุนัขก็รู้จักหรือเปล่าพูดจบไอ้ชัยก็หัวเราะใหญ่อ้าวไอ้เวรเอ้ยหมาก็บอกหมาสิวะ มาลีลาบอกเนื้อสวรรค์เนื้อเก้งอะไรก็ไม่รู้ เจ้าชัยก็หัวเราะอย่างชอบอกชอบใจอ่า แล้วมึงกินได้ไหมอ่ะมึงกินได้กูก็กินได้ที เออดีงั้นไปเดี๋ยวนี้เลย พูดจบเจ้าชัยก็พาเดินออกไปทางท้ายหมู่บ้านซึ่งเป็นทุ่งนา กลางทุ่งนามีเถียงนาอยู่หลังหนึ่งล้อมรอบด้วยกอไผ่และต้นมะม่วง พอไปถึงก็มีเพื่อนรออยู่แล้วห้าหกคน มีหมาสีน้ำตาลตัวหนึ่งถูกมัดขาหน้าขาหลังนอนอยู่ถัดออกไปไม่ไกลก็มีกองไฟตั้งต้มน้ำร้อน ตอนไปถึงน้ำกำลังจะเดือดพอดี คนกินเนื้อหมาหรือพวกที่กินเนื้อหมานี่ไม่ได้หมายความว่าหมู่บ้านหนึ่งหรือว่าอำเภอหนึ่งจะกินกันหมดทุกคนนะครับคนไม่กินก็เยอะ ดังนั้นการพูดเหมารวมว่าคนที่นั่นคนที่นี่กินหมานี่จึงไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้อง ในบางส่วนของลาวเวียดนามจีนหรือที่อื่นๆเขาก็มีกินกัน บางที่จัดเป็นเมนูเด็ดของร้านอาหารหรือว่าภัตตาคารก็มี หมาดำเนี่ยชื่อว่าเป็นหมาที่ดีที่สุดกินแล้วเป็นยาอายุวัฒนะเพิ่มกำลังวังชา อันนี้เขาว่ามาในเล็กก็ว่าตามจริงเท็จแค่ไหนแกก็ไม่รู้เหมือนกัน วิธีฆ่าเพื่อชำแหละเนื้อมาปรุงเป็นอาหารมีหลายวิธีแต่ละวิธีเพื่อให้ความสะดวกแก่คนทำ ก็ต้องฆ่าอย่างทรมานโหดร้ายทารุณ จุดประสงค์หลักก็เพื่อให้ขี้หมาไหลออกมาจนหมดไส้หมดพุงเพราะว่าคนกินหมาก็ไม่ต่างอะไรกับคนกินหมูล่ะ พวกเครื่องในตับไตไส้พุงก็ไม่มีใครอยากจะทิ้ง แต่การล้างไส้หมาเนี่ยไม่มีใครเขาอยากจะทำแม้แต่คนกินหมาเอง เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีการฆ่าอย่างทรมานอ่า เพราะว่าในระหว่างที่ทรมานมันก่อนตาย มันจะดิ้นจน อ่าขี้เยี่ยวไหลทะลักออกมาจนเกลี้ยงหมดไส้หมดพุง วิธีฆ่าอย่างโหดและทรมานมีหลายวิธีเช่นวิธีแรก จับหมาใส่ถุงปุ๋ยมัดปากถุงให้ดีจากนั้นก็จับถ่วงน้ำให้ตายทั้งเป็น วิธีนี้ขี้มันไม่มีเหลือ หรืออีกวิธีจับหมาอ้าปากแล้วกรอกน้ำร้อนที่กำลังเดือดในขณะที่หมายังเป็นๆอยู่วิธีนี้ก็สุดโหดและทรมานอีกวิธีหนึ่งอ่าเห็นแล้วก็สุดจะบรรยาย นายชัยกับเพื่อนๆใช้วิธีที่สองเนี่ย จัดการกับหมาตัวนั้นโดยนายชัยเป็นคนเอากระบวยด้ามยาวตักน้ำร้อนที่กำลังเดือดกรอกใส่ปากหมาอย่างช้าๆเห็นแล้วขนลุกเสียวสันหลังวาบเลยกลัวก็กลัวอยากดูก็อยากดู ตกลงวันนั้นนายเล็กไม่กล้ากินเลย นายเล็กกับนายชัยจบมัธยมปลายก็แยกย้ายกันไป ตามทาง นายเล็กไม่ได้เรียนต่อก็ลงไปทำงานที่กรุงเทพหางานทำไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยที่ไหนถูกใจก็อยู่นานหน่อย จนผ่านไปราวสี่ปีนายเล็กมาสมัครขับรถแถวบางพลี หลังจากตรวจดูเอกสารและสอบขับรถเสร็จ ทางบริษัทก็นัดมาดูผลในวันจันทร์คืออีกห้าวันข้างหน้า ซึ่งจะติดประกาศผลไว้ที่หน้าบริษัท วันประกาศผลนายเล็กก็มาดู แต่ดูเหมือนดวงมันจะสมพงกันจริงๆ ก็ไปเจอคู่หูหรือคู่เวรคู่กรรมก็ไม่รู้นายชัยแหละโผล่มาดูผลสมัครงานเหมือนกัน ปรากฏว่าทั้งนายเล็กกับนายชัยผ่านได้งานทั้งคู่ ทำงานได้เดือนกว่าๆก็ย้ายมาเช่าห้องอยู่ด้วยกันคราวนี้ไปไหนก็ไปด้วยกันตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเล่นเรื่องเที่ยวเรื่องกินนะ กินข้าวกินน้ำธรรมดาก็คงไม่เท่าไหร่แต่นี่หนักไปในทางแต่น้ำเมา เอามันทุกเวลาทุกสถานที่ที่มีโอกาส เชื่อทุกร้านที่เขายอม จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีหกปีผ่านไปชีวิตไม่ได้ดีอะไรเลย นอกจากหนี้สินค่าเหล้าท่วมหัวบัตร เอ ที เอ็ม ของตัวเองแท้ๆแต่ไม่เคยได้กดเองเลย แล้วที่ร้ายกว่านั้นโรคภัยได้มาเยือนแล้ว นายเล็กกับเพื่อนเป็นโรคกระเพาะอาหารทั้งคู่ ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องงานขับรถเข้ากรุงเทพชั้นในทีไร อดข้าวทุกทีเพราะรถมันติดปั๊มก็หายาก ที่จอดรถที่กินข้าวก็หาลำบากไหนจะต้องทำงานแข่งกับเวลาอีกยุ่งยากนักอดมื้อสองมื้อก็คงไม่ตายก็เลยอดเป็นประจำแต่สาเหตุหลักน่าจะเป็นเรื่องเหล้ามากกว่าเมาทีไรก็ไม่ค่อยจะกินข้าวหรือถ้ากินก็ไม่เคยตรงเวลา นายเล็กก็ใช้เวลาสามเดือนกว่าในการรักษาตัวเองโรคก็ทุเลาแล้วก็เริ่มดีขึ้นเป็นลำดับ แต่ปรากฏว่าเจ้าชัยกลับไม่หายแล้วก็เริ่มมีโรคใหม่เข้ามาอีกลำไส้เป็นแผลผุพองแล้วก็ขยายลุกลามไปอย่างรวดเร็ว ตอนแรกคิดว่าเป็นโรคมะเร็งแต่พอหมอผ่าตัดและนำชิ้นเนื้อไปตรวจอย่างละเอียดกลับไม่ใช่ มันคล้ายๆแผลน้ำร้อนลวกธรรมดาแต่ที่ไม่ธรรมดาก็คือทำไมรักษาไม่หายสักที แผลก็ขยายลุกลามไปเรื่อยๆไม่มีทีท่าว่าจะหยุด หมอเองก็สรุปสาเหตุที่แน่ชัดยังไม่ได้ก็เลยได้แต่รักษาตามอาการไปก่อน นายชัยก็ต้องทนทำงานทั้งที่ปวดท้องอยู่ตลอดทั้งที่กินยาตามหมอสั่งอยู่ก็ตาม เกือบสองปีอาการนายชัยไม่ดีขึ้นมีแต่ทรงกับทรุดร่างกายก็แย่ลงเรื่อยๆก็ตัดสินใจลาออกจากงานกลับไปรักษารักษาตัวที่บ้านนอกกับหมอยาสมุนไพร นายเล็กนั้นไม่ได้ออกจากงานแต่ก็เฝ้าติดตามข่าวเพื่อนตลอด อาการเขาไม่ดีขึ้นเลยแล้วก็ดูเหมือนว่าแผลผุพองจะขยายไปเรื่อยๆตอนนี้มันมีตั้งแต่ลำคอตลอดลำไส้ยันทวารหนักเลย จนเจ้าชัยก็พูดกับนายเล็กแบบปลงๆว่าไส้กูพรุนหมดแล้วคงรักษาไม่หาย นอกเสียจากว่าตัดไส้ตัดพุงทิ้งแล้วเปลี่ยนใหม่ให้หมดนะซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้ ตอนนี้กินอาหารหนักไม่ได้เลยเพราะมันปวดแผลที่ลำคอกินได้แต่น้ำแต่นมแล้วก็อาหารเหลวซึ่งก็เป็นภาระและค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้น นายเล็กเองก็ช่วยได้แค่เป็นครั้งเป็นคราว เวลาผ่านไปสองปีกว่านายเล็กมีโอกาสกลับบ้านนอกก็เลยไปเยี่ยมเพื่อนที่บ้าน สภาพที่เห็นก็ทำให้นายเล็กถึงกับเข่าอ่อนสลดหดหู่ใจยังบอกไม่ถูกในชะตากรรมของเขา เขาต่างจากสภาพศพนิดเดียวตรงที่ยังมีลมหายใจอย่างรวยริน หน้าตาเหลืองซีดเซียวตาลึกโบผอมจนแทบเหลือแต่หนังติดกระดูก อ้วนแต่ท้องคือท้องป่องเหมือนกับคนตั้งท้องเรี่ยวแรงแทบไม่เหลือ เวลาส่วนใหญ่ก็เลยนอนแช่อยู่ที่แคร่ไม้ใต้ถุนบ้านหรือไม่ก็เก้าอี้คนพิการนั่นแหละ นายเล็กก็แกล้งพูดเสียงดังเฮ้ยเมื่อไหร่มึงจะหายวะกูรอมึงอยู่นะ โอ้ยเดี๋ยวก็หายแล้ว หายไปจากโลกนี้ไงวะ <laughs> เขาพูดเสียงแหบๆเครือๆและค่อนข้างเบาเพื่อไม่ให้กระเทือนแผลที่คอ ตาเป็นประกายบ่งบอกว่าพอมีความสุขอยู่บ้างที่เจอเพื่อนเฮ้ยไม่เอานะมึงพูดแบบนี้มันไม่เป็นมงคล โอ้ยเป็นไม่เป็นตอนนี้กูก็ไม่สนแล้ว เบื่อจะตายโรคหาอะไรก็ไม่รู้จะหายก็ไม่หายจะตายก็ไม่ตาย นี่ก็สามสี่ปีแล้วไม่รู้จะทรมานไปอีกนานแค่ไหนถึงจะหมดเวรหมดกรรม <laughs> นายเล็กก็เลยเลี่ยงไปเรื่องอื่นคุยเรื่องสัพเพเหระดีกว่าจะได้ไม่เครียด นั่งคุยกันจนใกล้ค่ำนายเล็กก็ขอตัวกลับเพราะว่ากลัวจะไม่ทันรถ พอมาถึงแถวตลาด นายเล็กก็เห็นเนื้อสุนัขหรือว่าหมาพร้อมเครื่องในและไส้วางขายอยู่ สมองแกก็แวบคิดถึงความหลังเมื่อครั้งเป็นนักเรียน ไอ้ชัยนี่เคยเอาน้ำร้อนกรอกปากหมาเป็นๆไม่อยากจะคิดเลยว่าไส้หมาจะเป็นยังไงในเวลานั้นมันคงเต็มไปด้วยแผลจากน้ำร้อนลวกไส้คงจะสุกก่อนที่หมาจะตายด้วยซ้ำไป มันไม่ต่างอะไรกับสภาพไอ้ชัยในตอนนี้มันเป็นโรคเวรโรคกรรมจริงๆ เพราะถ้าเป็นมะเร็งก็คงอยู่ได้ไม่เกินสองปีแต่นี่สี่ปีกว่าแล้วมันยังอยู่ทรมานอีกต่อไป แล้วราวเก้าเดือนกว่านายเล็กได้รับโทรศัพท์จากแม่นายชัยว่านายชัยหมดเวรหมดกรรมไปแล้ว ก่อนตายมันนอนกุมปากกุมท้องดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดอย่างทรมาน ข้ามวันข้ามคืนก่อนจะสิ้นลม นายเล็กก็ได้แต่หวังว่า ให้หมดเวรหมดกรรมจริงๆสักที อย่าให้เหลือต้องไปชดใช้ต่อในชาติหน้าอีกเลยเจ้าประคุณ